เสียงไดโนเสาร์อยู่ไหน มัน อืม อืม ไปขึ้นรถ
ฮะ
นี่รถอยู่นี่แล้ว
ไม่มีรถเลย
เอาถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปกับไดโนเสาร์นี่ก่อนไหน นี่ยิ้มหวาน แกน ยิ้มหวานไง โอเค
หนูลูกสาว
หนูนี่ไงเพียบเลยไปสิ ไปเราขึ้นรถทีนี้ไปเดี๋ยวไปหนูน้องครับเพื่อนเห็นเพื่อนไหมไปวิ่งไป
ไม่มีสาวเลย
ฮะ
ไม่มีสาวเลย
นี่ไงไดโนเสาร์นู่นนู่นนู่นเห็นไหมตัวใหญ่นู่นน่ะนอนอยู่นู่นน่ะ ไดโนเสาร์นอนนอนตายอยู่นั่นน่ะเห็นไหม ดูดิ เห็นไหม
เขาเป็นตัวบอม เขาเป็นตัวบอม
หัวบ้องหัวบ้อง
ตัวปลอมแล้วก็เจ็บไหมล่ะ
เห็นไหม
<laughs> อุ้ย มีเพื่อนด้วย
นั่นไปสิปิดดีๆปิดดีๆไหนดิ
กี่ขวบแล้วคะ
ออกเหรอ มาเร็วๆไปขึ้นไปดูขึ้นไปดู
กี่ขวบแล้วคะเนี่ย
อ่าสองขวบ
สองขวบ
สองขวบกี่เดือนนะ
เป็นไรเรียกกับ
แปดเดือนเพราะว่ากุมกุมภานี้สามขวบพอดีเกิดสิบสี่กุมภาเกิดวาเลนไทน์
เกิดวันวาเลนไทน์เลยนะลูก
ใช่ฮะ วันไทน์นี้สามขวบพอดี
เขาไปโลเสา
ไดโนเสา ร์
ไปดูเสา
รถมานะลูก
เนี่ยรถรถมาพ่ออุ้มก่อน พ่ออุ้มก่อนเดี๋ยวตอบ ไปขึ้นไป ระวังตกนะ
ตอนนี้ก็อยู่ในภาครัฐ
<laughs> อันนี้กี่ขวบแล้วครับเนี่ย
เอ่อสองขวบ ห้าเดือนครับ
โอ้ห้าเดือน เป็นน้องอยู่ประมาณสามสี่เดือน
ครับ กวิน สวัสดีครับสวัสดีพี่เขาหน่อยนะสวัสดีครับ
นะครับยัง
เอา
<laughs>
ครับ ป๊าป๊าสวัสดีแทนสวัสดีค่ะ
แกหนูระวังตกนะ ระวังตกนะ น้ำปีนอย่างเดียวเลยนะ
เอาเอาเอาให้งั้นให้พี่ปีนก่อนลูก
พี่พี่ปีนเก่งนะเนี่ย
พี่ปีนเก่งพี่วินจะปีนด้วยเหรอ
สนมากกันนะเล่นมันเด็กผู้ชายเลย
ไปแป๊บเดียว
เดี๋ยวพี่ไปแป๊บเดียวพี่บอก
โอ้ไปตี เนาะทำน้องทำไมนะ กัดตัวเล็กทำไม
เราตัวนี้มา
เออ
พี่เขาช่วย
มาแล้วไปเร็วๆพ่อพาไปดูตัวอื่นบ้างนู่นตัวใหญ่อยู่นู่น โอแกนโอแกนไปดูตัวใหญ่มาเร็วๆแกน ไปพอแล้วพอแล้วมามาลงมา เดี๋ยวตกนะเดี๋ยวพ่ออุ้มตรงนี้มา
ระวังตกนะคะลูก พูดตามพี่เขา พูดตามพี่ไง
ต่อไปอะไร
ไหนตัวนี้เหรอตัวนี้โดนตัวใหญ่กินแล้วตัวนี้นี่ตัวใหญ่นี่กัด
กะ
ตัวใหญ่นี่กัดนี่
ตัวนี้กัด
เดี๋ยวก็ฟื้น
ดับของ
อืม สงสารไหม
บ๊ายบาย
อืมสงสารเนาะไอ้ลูกคอลูกคอ บอกไม่เจ็บนะบอกงี้
ดับเปียกนะ
ไม่เจ็บนะตีเลยตัวใหญ่ ปล่อยปล่อยบอกงี้
ปล่อย ปล่อยหนี
หนีไป
หนีไป
ทับน้องไหม
ตั้งน้องใหม่
น้องเจ็บ
น้องเจ็บ
ไปตามตัวใหญ่มาช่วยไป ไปพ่อพาไปตามตัวใหญ่มาช่วยมาช่วยตัวเล็กระวังหัว อู้อู้อู้
น้องไม่เป็นไรนะ
หื
ไอ้น้องจำได้ก็ไม่แต่ดี
เออ เดี๋ยวไปตามตัวใหญ่มาช่วยบอกงี้
แล้วด้วย
หรือบ๊ายบายยังบ๊ายบายเพื่อนยัง
จะเป็นไร
บ๊ายบายเพื่อนก่อน
จะเป็นไร
โอ้กินเนื้อ
กินเนาะ
เออ
กินหนูอ้ามเลย
นู่นไปดูตัวใหญ่นู่นไปพ่อพาไปดูตัวใหญ่
ตามหนู
ฮะ
ตามหนู
ไปตามตัวใหญ่ก่อนมาตาม ฮะ
ตามหนู
ไปบอกตัวใหญ่นู่นเอาตัวใหญ่มาช่วย
ตามหนูนี่
เออทำน้องนี่ มาตามตัวใหญ่มานู่นเป็นตัวใหญ่เร็ว ไปบอกตัวใหญ่เร็ว ไปดูไปดู โอ้ ระวังล้มนะห้ามวิ่งนะ
จะไปไหน
ฮะ โอ้เสานอนแล้ว โอ้เสาจะโดนกินแล้วนะ สงสารไหม นี่มีตาด้วย โอ้
สาร ตัวนี้ตายแล้ว
ตายยัง ตัวนี้ตายแล้วโดนกินแล้ว
จะไปไหน
นี่มาดูตัวใหญ่เร็วตัวใหญ่ที่สุดเลยนี่
จะไปไหน
โดนโดนกัด
นอนกัด
ครับผม
นอนกัดอ้ามเลย
กัดอ้ำๆเลย
อ้ามเลย ตัวนี้อ้ามเลย
อืม